ลั่น ลั่นแล้วครับ นั่นบ่ถืกครับ เมื่อวานนั่นลั่นขี้ตั๋ว มื้อนี้ก็สิเบิ่งก่อน ลั่นตั๋วอยู่บ่ มื้อนี้มีตั๋วครับ มีตั๋ว มื้อนี้มีตั๋วครับ ไม้สุดมื้อนี้นะ ว่ากันลั่นตั๋ว มื้อนี้ไม้สุด คะน้อย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว จารย์ใหม่มาแล้ว ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น ลุ้นครับ จารย์ใหม่ครับ โอ้ นี่ นี่ ปลานี่ ปลาหยังพี่น้อง ปลาขาว ปลาคูน เป็นจังซั่นเด้นี่ อ๋อ มีแต่ขี้ตม มาแล้ว